ไหนลองเอามาให้ดูสิ บัวก็บอก ฉันใดก็ฉันนั้นพุทธบริษัท ถ้าเข้าถึงศาสนาแล้วก็จะเต็มไปด้วยปฏิภาณไหวพริบ คำว่าปฏิภาณไหวพริบของพุทธศาสนานั้น เป็นปฏิภาณไหวพริบเพื่อจะออกจากทุกข์นั้นประการหนึ่ง เป็นปฏิภาณไหวพริบเพื่อที่จะช่วยปลดทุกข์ให้เพื่อนร่วมโลกนั้นอีกประการหนึ่ง ซึ่งต่างกับปฏิภาณไหวพริบ ของคนพาลทั้งหลาย พระโสนะได้ขอบวชกับพระพุทธเจ้า บวชแล้วก็ปรารถนาจะเป็นพระอรหันต์ ตั้งใจเดินจงกรม ย่างกลับไปกลับมา ความเพียรหลายโพดย่างจนตีนแตก ในพระคัมภีร์กล่าวว่า ท่านพระโสนะได้เดินจงกรม จนทางเดินจงกรมของท่านนั้น แดงไปด้วยเลือดเหมือนกับบุรุษ เอาเลือดของโคเทราดลงฉะนั้น อ๋อ ปานนั้นก็ยังบ่หยุดบ่เศร้า บัดนี้มาเบิ่งเฮาผู้ย่างได้แบบนั้นไป บางคนก็สองรอบสามรอบเหี่ยแตกขี้แห่แล้วครับว่า ต้องตามให้ทัน จิตตอนนี้เป็นอย่างไร นี่แหละที่เรียกว่าเห็นธรรมเห็นธรรม ตาทิพย์หูทิพย์ก็เป็นอย่างนี้ ตาทิพย์ก็เห็นจิตเจ้าของ เห็นจิตเจ้าของเห็นใจตนเอง จิตเย็นจิตสงบ ก็เห็นของเราอย่างนี้ ต่อมาการเดินจงกรมเพื่อพิจารณาธรรม เดินจงกรมเพื่อพิจารณาธรรม ก็คือพิจารณาความจริง ทั้งภายในและภายนอก พิจารณาภายนอก เดินเหยียบวนไป องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ในแผ่นปฐพีนี้ ไม่มีเลย ที่ไม่ใช่กองกระดูกเรา เอาเข็มจิ้มลงไปแล้วเนี่ย ที่เรายางเนี่ย มีแต่กระดูกเจ้าของคนว่า เม็ดโพเม็ดไทรที่ว่าดก ยังมือเท่ากับหัวกะโหลกเราหล่นลงดิน น้ำตาที่เราไหลริน น้ำในแม่น้ำโขงยังน้อยกว่าเพิ่นว่า เอาโขงชีมูลมาร่วมกันแล้ว ก็ยังน้อยกว่าอันน้ำตาเฮาไหล ให้บ่ลูกตาย ให้บ่ผัวด่า จักแล้ว